สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพร้อมกันด้วยหัวข้อ Random นะคะ ที่ชื่อว่าคนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ ในบางครั้งค่ะเขาหลอนไปเอง เพราะว่าร้อนตัว การกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ไม่ดีที่เขาได้เคยทำไว้เหมือนกับเงาตามตัว โอ้โห ใบแรกก็คือไพ่ The Tower เลยนะ The Tower ใบนี้เป็นไพ่ที่ครั้งแรกนะ มันเป็นอะไรที่ดูเซอร์ไพรส์ดูน่าตกใจ มันดูมีความรู้สึกถึงความหวาดระแวง ความกลัว หรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ที่เคยมี เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นใครก็ตาม ในทุกๆครั้งเวลาที่มันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับเขา ในหลายครั้งเขาเหมือนมีการย้อนคิดว่าเหตุการณ์ที่มันไม่ดีเนี่ยค่ะ หรือว่า Tower Moment ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขา มันอาจจะเป็นเพราะสิ่งไม่ดีต่างๆที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้เมื่อในครั้งเก่าก่อนหรือไม่ สิ่งที่มองเห็นน่ะ โดยส่วนใหญ่เขาอยู่ด้วยความกลัว ความหวาดระแวง ความวิตกกังวล ในบางจุดบางมุม หลายท่านพลังงานนี้นะคะ ราชาไม้เท้าเนี่ย สำหรับบางคนจริงๆนะ อาจจะเป็น energy ของคนที่เกี่ยวข้องกับที่ทำงาน อาจจะเป็นหัวหน้าเก่า คนที่เคยมีอิทธิพลในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงาน อาจจะเกี่ยวข้องกับหัวหน้าเก่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ Hanged Man อะเขาเหมือนอยู่ในสภาวะที่มันดูแบบ มันดูกลัว แล้วภาพใบนี้ค่ะ นึกถึงสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกแบบ วิตกกังวล ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกติด หรือว่า stuck อยู่ใน ช่วงเวลานั้นๆนะคะ หลายพลังงานน่ะอาจจะเป็นพลังงานที่เพิ่งมาคิดได้ เมื่อเขาเจอเหตุการณ์ที่มันทุกข์ๆหนักๆ Tower เนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือนกับ Tower Moment หรือบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์ที่อยู่ดีมันเข้ามาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทั้งที่เขาไม่คิดว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะเกิดขึ้น หลายพลังงานที่มาดูไพ่ในวันนี้นะคะ เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่มีครูบาอาจารย์ที่ดี ที่คอยปกป้องคุ้มครอง เพราะฉะนั้นบางพลังงานก็อาจจะเหมือนกับกลัวว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย มันเป็นเพราะการถูกลงโทษ จากคนที่ปกปักรักษาคุณอยู่หรือไม่ หรือในบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นกฎแห่งกรรมที่กลับมาเล่นงานตัวของเขาซะเอง แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะอันนี้มันคือเฉพาะบุคคลมากๆค่ะ มันอาจจะไม่ตรงสำหรับทุกคนแต่สำหรับบางคนที่อาจจะเคยได้รับความไม่ยุติธรรมในเรื่องของงาน เหมือนอยู่ดีคุณไม่ได้ทำอะไรนะแต่เหมือนโดนไล่ออก หรือว่า โดนกีดกันในเรื่องราวของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดนสกัดดาวรุ่ง หรือว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานน่ะที่คุณได้เจอไม่ว่าจะเป็นในปัจจัยใดก็แล้วแต่ สิ่งที่รู้สึกได้จากไพ่อะ มันเหมือนกับหลังจากที่คุณออกไปแล้ว หรือหลังจากที่ไม่ได้คุยไม่ได้พูดกันแล้วเนี่ยค่ะ เขาเหล่านั้นน่ะ อาจจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาอะทำกับคุณ แล้วในบางครั้งบางทีเขาก็เหมือนกับย้อนกลับมานึกนะคะถึงสิ่งที่เคยทำ ไว้ในอดีตกับคุณ บางท่าน เหมือนที่แม่หมอบอกเกี่ยวข้องกับงานเนี่ยค่ะ The Moon คือไพ่ของความทุกข์ความวิตกกังวลในหลายครั้งหลายทีเขาพยายามที่จะซ่อนเร้นหรือว่าฝังกลบสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นอดีต อันนั้นอะเอาไว้แต่ในท้ายที่สุดอดีตที่เขาเคยทำมันเหมือนกลับมาตามหลอกหลอนเขาไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นโดยเฉพาะถ้าเขาอยู่ในจุดที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเอง ในบางพลังงานอะมันเหมือนเขาโดนเล่นงาน ในจุดที่คุณเคยโดน เพราะฉะนั้นบางครั้งบางที สิ่งที่เขาอยู่อะ ที่ที่เขาอยู่สิ่งที่เขาอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้มาจากคุณในจุดที่มันไม่ใช่ของเขาหรือว่ามันไม่ได้จุดที่เขาควรที่จะได้อะ สิ่งที่เขาอยู่สิ่งที่เขามีอะค่ะมันเหมือนกับ เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเต็มไปด้วยความระแวงว่าจะมีใครบางคนอะ มาแย่ง สิ่งนั้นที่เขามีเหมือนกับตอนที่เขาทำกับคุณ บางพลังงานน่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงาน เหมือนโดนสกัดกั้น สิ่งที่คุณควรที่จะได้ แต่เขาอาจจะเอาเหมือนกับเอาหน้าหรือว่าเอาดีเข้าตัวเองคือมันขึ้นมาแบบนั้นจริงๆจากไพ่นะคะ แล้วท้ายที่สุดสิ่งที่เขาเคยกระทำกับคุณ แล้วหลังจากที่คุณออกไปแล้วนะสำหรับบางท่านที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วคุณก็ออกแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณน่ะมันเหมือนสะท้อนกลับมาหาเขาให้เขาต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงถึงแม้จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่สิ่งที่เขาเหมือนขโมยไปจากคุณ สิ่งที่มันไม่ใช่ไอเดียของเขา ความรู้ความสามารถของเขา ท้ายที่สุดถึงแม้เขาจะอยู่ในจุดนั้นได้อะแต่มันอยู่ใน feel ที่เหมือนหนาวๆร้อนๆนะ คุณดูนะ ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาชัดเจนมากๆอะ อารมณ์แบบว่าเหมือนหนาวๆร้อนๆนะคะ ถ้าเขาพลาดไปแค่นิดเดียว ถ้าเขาพลาดไปแค่นิดเดียวอ่ะ เขาจะตกลงมาได้เสมอ แล้วมันก็มีคนที่ เตรียมที่จะฉกฉวยสิ่งที่เขามีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเขาอยู่บนความกลัวบนความหวาดระแวง เพราะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาได้มา มันอาจจะไม่ได้มาจากตัวของเขา มันไม่ได้มาจากความสามารถของเขา แล้วในบางครั้งบางทีเขากลัวว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ ท้ายที่สุดแล้วมันจะสูญเสียไป หรือเขาอาจจะเจอเหมือนกับคุณจำเป็นที่จะต้องเดินจากไปอ่ะ เหมือนครั้งที่คุณเดินออกไป สิ่งที่แม่หมอรู้สึก เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความคิดหมดเลยนะคะ แต่ในที่เนี้ยมันเป็นความคิดที่มันวนลูปอยู่ในหัว Hangman The Moon แล้วก็ High Priestess อะมันเป็นความคิดความกลัวความระแวง เกินจากเหตุการณ์ที่มันควรที่จะเป็น เนี่ยค่ะ เหมือนเขาต้องเบิกตาอยู่ตลอดเวลาตื่นอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะรีแลกซ์ได้อะ แล้วเขาอยู่ในจุดที่บอกว่าต้องถีบตัวเองนะคะ ขึ้นไปให้มันมีจุดเด่นอะไรบางอย่างอยู่เสมอ The Emperor เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเด่นจำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนกับอยู่ในจุดที่เป็นตัวท็อป ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เหมือนกับก้าวพลาดไปเพียงแค่หนึ่งก้าวอะ ในความรู้สึกของเขา มันก็จะไม่มีใครมา support หรือว่าสนับสนุน ให้เขาสามารถที่จะขึ้นไปได้ใหม่ เนี่ยค่ะไพ่หกเหรียญน่ะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ มันเป็นเหมือนรางวัลที่ไม่ใช่รางวัล มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาต้องจ่ายอ่ะ มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาต้องจ่าย สิ่งที่เขาต้องแลก ถึงแม้ในบางครั้งบางทีเขาจะได้ตำแหน่ง ได้หน้าที่การงาน ได้การเลื่อนขั้น หรือว่าได้อะไรบางอย่างอยู่ในมือเนี่ยค่ะเนี่ย เป็นของขวัญที่เขาได้มา แต่สิ่งที่เขาได้อะ ถ้ามันได้มาจากการแย่งชิง หรือว่าได้มาจาก คนอื่น ไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเอง สิ่งเหล่านั้นถึงแม้จะอยู่ในมือ มันก็รู้สึกว่าวันใดวันหนึ่งมันต้องสูญเสีย มันรู้สึกไม่ปลอดภัย มันรู้สึก insecure มันรู้สึกหวาดระแวง มันรู้สึกกลัวอยู่ตลอด ว่าจะมีใครเข้ามาเลื่อยขาเก้าอี้ฉันหรือเปล่า ฉันต้องอยู่ในจุดที่หวาดระแวงตลอดเวลา เนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็น energy ประมาณนี้นะสำหรับบางคน สำหรับบางพลังงานของคนที่เคยแย่งอะไรบางอย่างจากคุณ แล้วก็ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่า หลังจากที่เขาทำแบบนั้นกับคุณ หลังจากที่คุณออกไปจากเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ โดยเฉพาะในเรื่องงานที่มันขึ้นมาโดดเด่นเนี่ย หลังจากที่คุณเดินจากไปแล้วนะคะ แล้วหลังจากที่เขาเริ่มที่จะสำนึกหรือว่ารู้สึกถึงผลแห่งการกระทำอะไรบางอย่างของเขาได้ บางคนก็อาจจะสำนึก บางคนก็อาจจะไม่สำนึก แต่มันอยู่ในจุดที่แบบว่าเฝ้าระวัง อยู่ในจุดที่ระแวง อยู่ในจุดที่รู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยค่ะ เขาคิดยังไงบ้าง เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง โอ้โห ไพ่ The Empress ค่ะ ตรงนั้นเป็น Emperor เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น Empress สิ่งที่เขามองในตัวของคุณเนี่ยค่ะ คุณดูนะ มันก็เป็นไพ่ของผู้หญิงที่แสยะยิ้ม จริงๆแล้วเขาก็รู้ว่าคุณอ่ะ ก็คือคนที่แน่จริง คุณก็คือคนที่เป็นคู่แข่ง เป็นฟีลแบบว่าคู่แข่ง เป็นคนที่สมน้ำสมเนื้อ เป็นคนที่ในตอนแรกอ่ะ เขารู้สึกว่า จะฉกฉวยอะไรบางอย่างจากคุณได้ คุณคงแค่นั้น คุณคงไม่ได้มี power อะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะ จากไพ่พระราชา สิ่งที่เขาคิดกับตัวของเขานะ ว่าเขาเป็นพระราชาเนี่ย ตัวคุณก็เป็นราชินีเหมือนกันนะ ตัวคุณก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ ตัวคุณก็เหมือนกับไม่ยอมไม่อนุญาตให้เขาอะเข้ามาเอาเปรียบเหมือนกัน ถึงแม้เขาจะเอาเปรียบคุณได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว มันก็มีอะไรบางอย่างอะที่สะท้อนกลับมาคืนสนองให้ตัวของเขาเอง ได้รับสิ่งที่สมควรที่จะได้รับเหมือนกัน เขามีความรู้สึกว่าคุณอะณปัจจุบันเป็นคู่แข่งที่ไม่ใช่ง่ายๆที่จะตีป้อมได้ เขาเป็นราชาคุณก็เป็นเหมือนราชินีอะ ฟีลแบบว่าสมน้ำสมเนื้อ ก็ไม่ได้ยอมขนาดนั้นเหมือนกัน Be yourself โอ้ไพ่ใบนี้ดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าตัวของคุณเองอะค่ะ อยู่ในจุดที่ มีความเป็นปัจเจกที่อยู่ในตัว แล้วก็ มีทั้งสิ่งที่มันเป็นตรงเนี้ย เนี่ย ข้างในข้างนอกของคุณถึงแม้จะดูแบบว่า ดูนิ่งเฉย ดูเหมือนใจดี ดูเหมือนใครจะเข้ามาทำอะไรก็ได้นะฉันไม่ได้สนใจอะไรมากนะ แต่จริงๆแล้วคุณดูข้างในนะ ข้างในของคุณน่ะ มันก็มีพลังงานอะไรบางอย่างอะ ที่คอยมาปกป้องคุณ จากความ อยุติธรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัจจัยของเขาเหล่านั้นน่ะมองว่าคุณไม่ธรรมดา คุณไม่ธรรมดา ถึงแม้ในตอนแรกอ่ะเขาจะช่วงชิงหรือเขาจะทำอะไรคุณได้ก็ตาม หรือเคยทำไม่ดีกับคุณในด้านใดก็ตาม แล้วเหมือนคุณจะนิ่ง คุณจะไม่ตอบโต้ คุณจะเหมือนจะไม่อะไรใช่ไหมคะ แต่จริงๆอ่ะเวลาที่เขาได้รับกรรมสนองกลับไปเนี่ยค่ะ เขารู้สึกถึงพลังงาน ที่คืนสนองไปนะสตรองเหมือนกัน เขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกันนะ ถึงแม้ภายนอกคุณจะไม่ได้ทำอะไร แต่อะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่มันเป็นกฎแห่งกรรมกฎที่อยู่ภายในของคุณ ผู้ดูแลของคุณ หรือพลังงานอะไรบางอย่าง กลับ สะท้อนไปหาเขาไวมากๆ แล้วบางทีมันเหมือนหลอนน่ะ energy อะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณนะ มันทำให้เขามองเห็น สิ่งที่มันเป็นแบบ illusion อะสิ่งที่มันเป็น illusion สิ่งที่มันเป็นภาพลวงตา มันเหมือนอารมณ์แบบว่าร้อนตัว แล้วมันก็เลยมองปัจจัยอื่นๆนะคะ เป็นในจุดที่มันน่ากลัวไปหมด เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงกับคอนเซปต์วันนี้เลยไพ่ใบเนี้ย เนี่ยหลอนมองเห็นเป็นปีศาจเลยนะ จากที่เมื่อก่อนเขารู้สึกว่าคุณนิ่ง คุณเงียบ คุณดูไม่ตอบโต้ คุณดูจะอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณก็เอาเรื่องเหมือนกัน คุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน คุณก็เอาเรื่องเหมือนกัน หรือ energy อะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณอ่ะ มันก็โปรเทคคุณดีเหมือนกัน บางพลังงานที่แม่หมอรู้สึกนะ คุณอาจจะมีผู้ที่โปรเทคคุณ ในสายที่แบบ เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างอะที่เป็นแนวดุ ที่คอยโปรเทคคอยคุ้มครอง เป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่แบบอยู่นิ่งเฉย ไม่ได้อะไรมากนักอะ อาจจะดูเหมือนตีป้อมได้ง่าย อาจจะดูว่าใครจะเข้ามาทำอะไรคุณก็ได้ แต่จริงๆแล้วอะพลังงานที่อยู่ภายในของคุณเป็นอะไรที่สตรองมากๆ แล้วก็เป็นในสายที่บอกว่าดุด้วย หรือตัวของคุณเองอะนะ ถึงแม้ข้างนอกจะดูอ่อนโยน แต่ข้างในเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งมากๆ เนี่ยค่ะ The Star ถึงแม้ปัจจุบันน่ะเขาก็รู้สึกว่าตัวของคุณเองถ้าเขายังเห็นคุณนะไม่ทางใดทางหนึ่งอ่ะเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเก่งแล้วก็ยังเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีความยูนิคอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัว ฟีลไปเหมือนดาวเด่นหรือว่าอะไรแบบนั้นอ่ะ แล้วก็มีความเป็นปัจเจกที่อยู่ในตัวค่ะ อันนี้ก็คือ7เหรียญ แล้วก็ปัจจุบันคุณค่อนข้างที่จะนิ่ง สิ่งที่แม่หมอรู้สึกนะคะว่าปัจจัยนั้นน่ะ ปัจจัยของเขาเหล่านั้นเขารู้สึกว่า ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือปัจจุบันก็ตาม คุณก็ยังสามารถที่จะเป็นตัวของคุณเองได้ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่ได้แสดงออก ซึ่งอารมณ์หรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างออกมามากนัก ไม่ได้เข้ามาทำลาย ไม่ได้เข้ามาทำร้าย ไม่ได้เข้ามาทำอะไรทั้งสิ้น ด้วยพลังงานของความนิ่งสงบเนี่ยค่ะ เนี่ยแสยะยิ้มอยู่ตรงนี้นะ นิ่งเฉย ไม่ได้ทำอะไร Empress อะ มันคือพลังงานของ คนที่ใจเย็น คนที่ใจเย็น คนที่เมตตา แต่ลึกๆข้างในอะค่ะ มันก็มี energy อะไรบางอย่างที่ปกป้องคุณอยู่เหมือนกัน ถึงแม้คุณจะนิ่งจากข้างนอกอะ แต่เขารู้สึกว่าพลังงานอะไรบางอย่างที่เขาได้รับ มันมีความมาคุ มันมีความปั่นประสาทอยู่ข้างใน แต่มันไม่ใช่คุณที่มาปั่นเขาอะ มันเป็นเหมือนกับกฎแห่งกรรม หรือว่าผลแห่งการกระทำที่เขาเคยทำ มันคอยเป็น สิ่งที่ตามหลอกหลอนนะคะ ชีวิตของเขา ให้เขารู้สึกอึดอัดใจเนี่ย เป็นมือที่ปิดตาปิดจมูกอยู่นะ ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจ ทำให้เขารู้สึก มันรู้สึกไปไหนไม่ได้ แล้วถึงแม้ว่าข้างนอกอ่ะ เขาจะประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานหรืออยู่ตรงจุดใดก็แล้วแต่ แต่ยิ่งเขาประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ สิ่งที่มันเป็นความอ่อนไหวที่มันเกิดขึ้นน่ะ ที่อยู่ในใจมันก็มากเท่านั้นค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการประสบความสำเร็จเหล่านั้นมันเป็นอะไรที่บอกว่าเป็นเพียงแค่เปลือกนอก เป็นเพียงแค่เปลือกนอก เป็นเพียงแค่แมส หรือว่าเป็นเพียงแค่หน้ากากทางสังคม ที่เขาพยายามที่จะใส่เอาไว้ เขาไม่ได้มีความเป็นตัวของเขาเองแบบ 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงมีความเนี่ยค่ะ มีความกลัว มีความหวาดระแวงอยู่ตลอด ว่าวันหนึ่งอ่ะ มันจะมีคนเข้ามา ทำร้ายเขาเหมือนที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ หรือเข้ามาเลือกเก้าอี้เนาะ ถ้าเป็นในแนวทาง ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องงานน่ะ เหมือนกลัวคนที่เด่นกว่า กลัวคนที่ดีกว่า ที่อาจจะคล้ายๆกับคุณเนี่ยค่ะ เข้ามา แล้วก็อาจจะมาแย่ง สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เขาเคยได้ ซึ่งเขาก็แย่งมาจากคุณเหมือนกัน <laughs> มันเป็นพลังงานประมาณนี้ค่ะ เท่าที่แม่หมอเห็นนะคะ แล้วถามว่า ในตัวของคุณเองอะสำหรับตัวของคุณนะ โฟกัสที่ตัวคุณ ณ ปัจจุบันคุณนิ่ง คุณสงบ คุณชิวๆ คุณชิวๆ คุณ happy คุณไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่า หลายท่านคืออยู่ในจุดที่ปลงอยู่ในจุดที่ปล่อยวางได้แล้วอะค่ะ อยู่ในจุดที่ปลงอยู่ในจุดที่ปล่อยวางได้แล้ว แล้วก็ move on move on ไปต่อ แล้วก็พัฒนาชีวิตไม่ได้ติดอยู่กับสิ่งที่เขาทำร้ายคุณอีกต่อไป มันมีเพียงแค่เขาอะที่ยังคงติดอยู่ในห้วงของอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ โอเคค่ะ คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ